สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีค่ะ
ครับพอดีผมผมฝันว่าเมื่อคืนนี่บอกว่าเป็นเขาร่างผม
อืม
ครับ
ฝัน
ฝันเห็นมาหาร่างผมพอนี้นี่เมียผมไปตีขาผม
เมียไปตีขา
ประมาณตีสองตีสามนี่แหละ
ฟันบ่
ว่าสิไปลงสิม
ค่ะ
สิไปลงสิมวันพระนี่แหละวันนี้แหละวันนี้แหละ
วันออกพรรษา
ครับวันออกพรรษาพอดีผมผมลืม
อืม
ลืมว่าผมนอนแบบ นอนหายใจอยู่ดอกเนี่ยผมก็เลยบอกว่าโอ้มันนี่วันสิมนี่ว่าลงสิมนี่ว่าผมก็เลยบอกว่า แม่นี่เขาล่างแต่ผมกินเหล้าอยู่ดอกกินแบบว่ารู้สึกตัวห้องไปสินะครับ นี่นี่เป็นไปเมื่อคืนนี่เป็นแดนไปเลยคืองูคืองูสิงนี่นะ
โอ
เลี้ย้วเลี้ยวไปเลี้ยวไป ประตูบ่เปิดได้ปิด
ปิด
ดังปัง ปังเลยครับ ประตูผมบอกว่าเออคนไหนมาเคาะประตูเยอะ
อันนี้ อันนี้ฝันไหม
ฝันครับ
อ๋อนี่ฝัน
ฝันครับ ความจริงครับ
มันได้ฟันเป็นความจริงเลย
ความจริงครับ
อันนี้เห็นคนจริง
ไม่ได้บอก ไม่ได้พูดกับเมียนะ
ๆ อ๋อ อันนี้เห็นจริง ๆเลย
คน ตัวเดียวครับอ่าทีนี้ผมก็เลยบอกว่าผมไม่กล้าพูดกับเมียเมียเมียก็บอกว่าโกหก เออ กินเหล้ากินยาอย่าไปพูดผมก็เลยบอกว่าผมพูดตัวเองดีกว่า ครับ ทีนี้ผมจะบอกเรียกว่าเรียกอยู่ตรงนี้ครับ ครับเรียกอยู่ตรงนี้
ตรงไหน
เมื่อคืนนี่เรียกอยู่ตรงนี้อยู่
มองเห็นเลยบ่
แม่แม่เห็นเลยครับ
เห็นตัวไหน
โตตัวเดียวเลยครับ
เห็นตัวไหนตัวเดียว
ถ้าถ้าเดี๋ยวผมพาไปดู อ่ะวันที่ผมจะพาไปดูเรียกอยู่นี่นี่ไอ้ตัวแม่ไอ้จอมปลวก
พาที่ไหน ตรงไหน
แม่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 ไอ้
จำปลวกอยู่ไหน
นี่อยู่ข้างล่างนี่ครับนี่ตรงนี้ตรงนี้
ข้างหลังศาลนี่นะ
ข้างหลังข้างหลังผมข้างหลังศาลนี่ครับ
อ่ะไปดูอ่ะ
ตรงนี้ครับมานี่ครับ
อ่ะไปดูกันเลขหลังศาล
ลุงจะพาไปดูเลขที่
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นั่งอยู่นี่ก่อน
สับไปเลยร้อยศพนะครับอ่ะอยู่นี่บ่
ครับนั่งนั่งอยู่นี่ก่อนครับ
อ่ะอ่ะลุงจะไหว้ก่อน
เดี๋ยวไหว้แม่ตะเคียนก่อน
ไหว้ขอขมาแม่ตะเคียนก่อน
ขมาแม่ตะเคียนก่อน
ก่อนจะพาไปดูนะครับอ่ะ
มางั้นจะพาไปดู
อ่ะ
มา
ไปตามไป
มา
FC
ครับมานี่ครับ
อ่ะ
อ่ะเห็นแล้วนะเห็นไหมเห็นแล้วนะครับ
ไหน
ตรงแม่แม่แม่พระพญานาคเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ยเห็นกับปู่พญานาคอ่ะ
เห็นเห็นเห็นไหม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 
ได้ได
เอาเราจะตีไปมันเป็นเลขอะไรเลขผมต้องตีเป็นเลขสามเลขสองเห็นไหม
เห็นหลวงปู่องค์ดำด้วยบ่
ครับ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 
โอ้เห็นในปู่องค์ดำด้วยตัว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคุณจะเห็นไหม
มองไม่เห็น
แต่แต่คุณไม่เห็นนะแต่คุณไม่เห็นเห็นไปตรงนู้นเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู
มองไม่ใช่ อ่ะ
อ่าเนาะ
เห็นในปู่องค์ดำเลยตัวนี่
อ่านะอันนี้นี่เป็นเลขสามนะนี่เป็นเลขสามครับ
โอ้
สามหกเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่มาเดี๋ยวมานี่เดี๋ยวผมชี้ให้ดูมานี่มานี่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ซูมๆเข้าไปดู
เห็นไหม
อ่ะซูมดู
มันจะเรียงกันในสาม
สามหกบ่
ครับสามหกทีนี้มันจะเป็นตัวนั้นไปอีก
เห็นในปูองค์ดำ
ห้า ห้าสองสองห้าสามสามห้าสามสามอ่ะอันนั้นตัวนั้นแต่มันไปไม่ได้
อ่ะไม่เป็นไรเขียนเอาเลยก็ได้เนาะ
ห้าสามสามใช่ไหม ผมจะเอาตัวนี้บอกเดี๋ยว
ลุงเขาเห็นตรงไหนนะลุง
เดี๋ยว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 นี่นี่นี่เห็นไหม
ไม่เป็นไรเขียนเอาก็ได้จ้ะ มันมันมองไม่เห็น
เห็นไหมเห็นไหม
เอ๊ะก็มองไม่เห็น
อ่าเลขคุณลุงนะครับ ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นี่เขียนไว้แล้วนะครับอ่ะ
ครับ
คุณลุงอ่ะ
สาม
ลุงสัปเหร่อร้อยศพสามเห็นสามสองกับสามหกบ่
สามสองสองหก
เลขฝัน
ครับ
อืมสามสองกับ
เอ้ยไม่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวสองหก
อะ
เออ
สามสองกับสามหก
สามสองเออ
สามหกนะครับ อ่า เป็นฝันหรือยังไงนะ
ฝัน
ฝัน
เมื่อคืน ผมขนของไปจากอย่างนี้แหละ
ครับ
ไปนอนกินข้าวเสร็จคุยเมียบอกว่าเออนอนก่อนเมื่อยเมื่อยแล้วนอนกินข้าวคืนเนี่ยนอนนอนไปนอนมาก็หลับ
ครับ อืม
ผมก็นึกว่าเป็นอะไรพอดีไปดูโอ้เป็นงูเป็นงูแบบแบบงูที่บ้านเราไม่ไม่มีพิษหรอก
งูสิง
งูงูธรรมดาบ้านเรานี่แหละพอดีผมไม่กล้าบอกเมีย
คือเห็นเห็นจริงๆไหม
ผมเห็นผมผมผมเห็นจริงๆครับ ผมก็กลัวเมียด่า
เห็นอยู่บ้าน
เห็นอยู่ที่บ้านผม
อ๋อ
ผมก็เปิดประตูออกไป อ่ะเฮ้ยไป ที่ใครที่มัน ผมก็ว่างี้
อืม
ผม
ไล่งูไป
ไล่งูไปไปที่ไปที่มัน ผมก็บอกงี้ มันก็ไปเรื่อยไปเรื่อย
อืม
เออ
อืม
เขาก็ไปเรื่อยๆของเขา
ครับ
เออ ไปที่ตะวันออกไปที่ตะวันออกนี่ผมก็เลยว่ามานอนเมียบอกว่า ไปทำอะไรนี่ไปไปเหี่ยวไปขี่ไปเหี่ยวผมก็เลยบอกงี้เนาะอ้าว
อืม
ธรรมดาไหมวะก็เลยบอกไปขี่ไปเหี่ยวแน่ว่าเออไปไปฟอกของก็เลยไล่ออกไปครับไปไปว่า
ครับครับ
ไปที่ไปที่มันไปไปว่าที่ครับ
อืม
เท่านี้แหละครับ ที่ที่ที่เห็นเห็นครับ
อ๋อ แล้วเห็นเลขที่นี่เห็นได้ยังไงตรงนี้ที่
แกแกมาบอกตรงนี้แหละ
แก
ตรงแก้มแก้มลิงนี่
แก โอ้ แกมาบอกเลย
แกบอกเลยว่า ไปดูแก้มลิงที่
ไปบูดูเลขที่นี่
ดูเรียกตรงนี้อ่ะเอาถ้าไม่เชื่อไปดูเอาเออบอกว่าจะเอาสามหรือจะเอาหกหรือจะเอามันมีสามตัวอยู่นี่แหละเขาบอกแค่ตัวตัวใครดวงมันผมก็เลยบอกแบบนี้ครับ
อืม ผมมาดูเห็น ผมมาดูเลยเห็นจริงๆ อ่ะอีกโชว์นิดหนึ่งก็มาเห็นตัวนี้นะครับ
ครับ
ที่เห็นให้มาดูปูบอกให้มาดูที่นี่ก็คือเลขสามสองกับสามหก
ครับ
อันนี้เลขปูลงใช่ไหมเนี่ย
ปลูก
ที่ที่
สามสามห้าสามสาม
ชุดก่อน มีสองศูนย์เจ็ดกับเก้าสี่แปดนี้ปูลงใช่ไหม
ไม่อันอันนี้แต่ก่อนครับหดก่อน ของของผมที่มามีไอ้นั่นไอ้ห้าสามสาม
ครับ
ห้า
เนี่ยเนี่ยไอ้งวดที่แล้วใช่ไหมเนี่ยงวด
ครับงวดที่แล้ว
ไอ้งวดที่ผ่านมาไม่ใช่บ่เนี่ย
งวดที่ผ่านมาที่ที่ขอ
งวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมา
อ๋อ
งวดที่ผ่านมาครับ
ที่ขอนะครับได้เลขนี้อ๋อแต่นี่เลขปูไปบอก
ครับ
เลขปูบอก
ครับ
ให้มา
ให้มาดู
ให้มาดูให้มาเอาที่นี่
บอก
FC เป็นเน้นอยู่ที่เลขเล็กๆเด้อตัวเล็กๆอันนี้หนึ่งนะครับ
ครับ
สามสองสามหกนะครับ
ครับ
นะครับเลข ชอบตัวไหนชอบสุดๆนี่ตัวนี้
ที่ที่กระดานดำนั่นที่ผมลงเงินได้ห้าสามสาม
อ๋อ
หกสองที่นี่ที่มาความฝันเมื่อคืนนี้
คือชอบตัวนี้เลย
ครับเดี๋ยวตัวนี้ตัวที่สองตัวเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้สองตัว
ครับ
เลขฝันนะครับเลขฝัน
ครับ ฝันเมื่อคืนนี้
คุณพ่อ
พอเลี้ยวเข้ามาประตูหนึ่งเขาประตูหนึ่งปังปังปังเนี่ยนะ
อืม
คืนนี้โอ้ยิงผมก็นอนหลับ
เคาะประตูด้วย
เขาเอาหางตีไงเอาหางมันตีเอาหางตี
หางตีอ๋อหางตี ปังๆเลย
เออ
อะไรเนาะหางตีคะคุณลุง
ผมก็นอนเมียผมก็นอนหลับ ก็หางตีทำไมไม่เปิดประตู คิดคิดว่านะ
อืม
ผมก็เปิดประตูไปก็บอกว่าไม่มีอะไร พอไปดูข้างๆหางเขาเก่งอย่างนี้
เห็นงูจริงๆ
เห็นงู
อ๋อเห็นงู
แต่ไม่ใช่งูนะ
เป็นพญานาค
แต่ไม่ใช่งูนะแม่พญานาคเขาเราเนี่ยแหละ
ปู่ดำแล้วพันเพิ่นก็มาให้บอกให้มาเอาเลขตัวนี้เลขอยู่ในนี้ให้มาดู
เขาก็แปลงอย่างเงี้ยเขาก็แปลงอย่างเงี้ยถ้าคนดูเห็นนะก็จะตกใจ
อ๋อ
แต่ผมไม่พูดกับเมียผม
อืมอันนี้ฝันเมื่อคืนบ่ค่ะ
ครับฝันเมื่อคืนนี่ครับ
โอ้
สาธุ สาธุ
ผมฝันเมื่อคืนนี่